เตีย ตอเอียเตีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย ขอเอียเขีย รอ ลอเอียเลีย ดอเอียเดีย อเอียเอีย มอ เอียเมีย นอเอียเนีย
เอียปอเอียเตีย ตอเอียเตีย รอเอียเลีย ปอเอียเปีย สอเอียเลีย อเอียเอีย มอเอียเมีย
โอเค
สอเอียเตีย สอเอียเสีย ปอเอียเปีย อเอียเอีย มอเอียเมีย ลอเอียเลีย ขอเอียเขีย ดอเอียเดีย นอเอียเนีย
นะครับ
ตอ ตอเอีย ตอ ปอเอียเปีย รอเอียเลีย นอเอียเนีย ดอเอียเดีย มอเอียเมีย ขอ โอเอียเสีย รอเอียเลีย อเอียเอีย ขอเอียเขีย ตอเอียเตีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย รอเอียเลีย ดอเอียเดีย ขอเอียเขีย นอเอียเนีย อเอียเอีย มอเอียเมีย
นะคะสาม
ตอเอียเตีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย รอเอียเลีย ขอเอียเขีย นอเอียเนีย มอเอียเมีย อเอียเอีย
สองหนึ่ง
ปอเอียเปีย นอเอียเมีย มอเอียเมีย รอเอียเลีย ปอเอียเปีย รอเอียเลีย ขอเอียเขีย อเอียเอีย สอเอียเสีย
ขอบคุณค่ะ
เอียเสีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย อเอียเปีย บอเอียเบีย รอ ไอ
ตัวอะไรคะ
เอียเลีย
โอเค
นอเอียเนีย มอเอียเมีย อเอียเอีย
โอเคค่ะ
ปอเอียเตีย ปอเอียเปีย อเอียเอีย สอเอียเสีย ขอเอียเขีย มอเอียเมีย ดอเอียเดีย ปอเอียเปีย ลอเอียเลีย มอเอียเมีย
ขอบคุณค่ะ
เอียเปีย ปอเอียเปีย เสีย ลอเอียเลีย เอียเมีย อเอียเปีย นอเอียเมีย ขอเอียเปีย ปอเอียเปีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย นอเอียเมีย นอเอียเมีย ลอเอียเลีย ดอเอียเดีย บอเอียเบีย
ขอบคุณค่ะ
ปอเอียเปีย ลอเอียเลีย ดอเอียเดีย นอเอียเมีย มอเอียเมีย สอเอียเสีย ขอเอียเสีย อเอียเอีย
ขอบคุณค่ะ
ตอเอียเตีย ปอเอียเปีย สอเอียเสีย ลอเอียเลีย ขอเอียเขีย นอเอียเมีย มอเอียเมีย อเอียเอีย ดอเอียเดีย
ขอบคุณค่ะ
ดอเอียเดีย
ตัวอะไรคะ มอเอีย ต่อไป ลอลิง
เอียเลีย
ดังๆค่ะ ปอปลา
เอียเอีย
ดอเด็ก
เอียเดีย
ขอเอีย
เอีย
ต่อไปค่ะ อเอีย
เอียเดีย
โอเค อ่านเลยค่ะ กอเอีย มอเอีย นอเอีย อเอีย ดอเอีย อันนี้มีขอเอีย ลอเอีย ปอเอีย ตอเอีย สอเอีย ขอบคุณค่ะ
ดอเอียเดีย รอเอียเลีย ปอเอียเปีย นอเอียเมีย ปอเอียเปีย ปอเอียเปีย นอเอียเมีย
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะเพราะว่าเราเรียนไปแล้วคือสระอะไรลูก สระเอียวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันให้สนุกสนานกลุ่มไหนทำได้เสร็จก่อนก็จะเป็นผู้ชนะในการเล่นเกมนั้นที่เราจะเรียนกันเล่นเกมนะคะคำว่าเตียง คำที่สอง เถียง คำที่สามเสีย คำที่สี่เอียง
บิงโก
บิงโกกลุ่มนี้
บิงโก
กลุ่มไหนคำแรกที่คุณครูจะให้เล่นนะคะคำว่าเมีย เร็วค่ะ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 กลุ่มไหนเสร็จก่อนคำที่สองเตี้ย เตี้ยค่ะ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  คำที่สามเปีย คำที่สี่ เอียง
บิงโก
คำแรกค่ะคำว่า เมีย เร็วค่ะเร็วค่ะคำที่สองเตี้ย เตี้ยค่ะเตี้ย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 
เตียตัวเอีย
คำที่คำที่สามเปีย คำที่สามเปีย คำที่สี่เอียง